สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มีเมนูง่ายๆ ไม่ต้องใช้เตาอบมาชวนให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูค่ะ กับเมนู strawberry wripped cream crumble เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาบดตัวแครกเกอร์กันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ใช้ทั้งหมด สอง ถุงหรือจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ จะนำมาใส่เครื่องบดแบบนี้หรือว่าจะใส่ถุงแล้วก็ใช้ไม้ทุบๆให้แตกเอาก็ได้นะคะ ได้แล้วก็นำมาเทใส่ชามผสม เราจะนำมาคลุกกับเนยจืดละลายจำนวน แปดสิบ กรัม ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกับทรายเปียกนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำมาตักใส่ถ้วยได้เลย โดยวันนี้เราใช้เป็นถ้วยเบอร์ P สามสิบเก้า นะคะ หนึ่งถ้วยเราก็จะใส่เนื้อแครกเกอร์อยู่ที่ สามสิบ กรัม โดยหนึ่งสูตรก็จะบรรจุได้ทั้งหมด แปด ถ้วยค่ะ เสร็จแล้วก็กดให้แน่นนะคะ เกลี่ยๆให้หน้าเขาเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำตัววิปครีมกันต่อนะคะ วันนี้เราก็ใช้เป็นวิปครีมชนิดผงรสหวานอีกเช่นเคยค่ะ ก็ชั่งมาจำนวน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ นำมาผสมกับนมสดรสจืดแช่เย็นจัดๆเลยค่ะ จำนวน สองร้อย มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็คนให้ตัวผงวิปละลาย จากนี้ก็ตีให้ตั้งยอดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบเตรียมไว้ได้เลยค่ะ สำหรับอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็คือล้างทำความสะอาดผ่าครึ่งแล้วก็วางซับน้ำไว้ค่ะ นี่นะคะ ตัวเนื้อสตรอเบอรี่ของเราก็จะไม่ชื้นไม่แฉะนะคะ ทำให้ไม่เสียเร็วค่ะ เราจะนำมาเรียงใส่กล่องให้รอบเลยนะคะ โดยหนึ่งกล่องก็จะใช้สตรอเบอรี่อยู่ที่ประมาณห้าลูกค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็บีบตัววิปครีมใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็พยายามบีบให้เต็มร่องนะคะ ตัวสตรอเบอรี่ของเราจะได้ไม่เคลื่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบนะคะ สำหรับวิปของเราหนึ่งสูตรก็จะทำได้ทั้งหมดหกกล่องค่ะ ใครที่ต้องการทำในปริมาณที่มากๆก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็เช็ดขอบให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งหน้าเพิ่มด้วยสตรอเบอรี่อีกสักหนึ่งชิ้นหรือตามชอบได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วก็แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตัววิปของเราก็จะทนร้อนได้มากขึ้นนะคะ ใครที่หาไอเดียในการทำกินหรือทำขายอยู่ก็ฝากไปลองทำกันดูค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีตัวอย่างการคำนวณต้นทุนไว้ให้นะคะ ใครที่จะทำขายก็แนะนำให้คำนวณต้นทุนเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตัวครีมสดหอมๆกับเนื้อสตรอเบอรี่ที่หวานอมเปรี้ยวนะคะ พร้อมกับ crumble นะคะ ก็อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ และท้ายนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ